ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับไปดูจุดจบของรถขนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมาคันนี้ครับชุดสืบสวนตม.
วัดแล้ววัดแล้ว ข้าง หน้ามันจะมีรถ ตอนนี้ผมคุมหน้าหลังอยู่นี่มันจะมีรถ
สงขลากับชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลา
10 ล้ออยู่
เขาตามสะกดรอยและก็สกัดจับได้ตอนที่เข้ามาในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาที่อำเภอรัตภูมินะครับไปดูภาพตอนจับกันก่อนครับ
ปั๊มบอกป้ายดิไอ้10 ล้ออะไรได้เป็นสวัสดิ์
706314ออกมาแล้วออกมาแล้ว บล็อกปิดแล้ว นี่แบบว่าเนี่ยครับ ของเราที่เราก็
ไอ้ดูเราปะวะ
มันเป็นทางเบี่ยงมันดูแล้วเป็นทางเบี่ยง
เออบล็อกเลย
เข้ากล่องแล้วครับ
เข้ากล่องแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ต้นกล่องเลย
เป็นไง รถเป้าหมายจอดยัง
จอด
จอดครับ
ยังครับ
ใช้ความเร็วต่ำ
เดี๋ยวให้จอดสักนิดก่อน
รถ706314กำแพงเพชรอะครับ อยู่ข้างผมอยู่มันอยู่หน้า
เดี๋ยว
เนี่ยมันมีปล่องเอาไว้ทุกคนเห็นไหมเปิด จอดเลยดีกว่าปั๊ม
ปั๊มเบรกเลยเบรกเลย
ลง ลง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  ลงแล้ว ลงแล้ว ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว คุมแล้ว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  โบกรถหน่อย ไม่รู้ใช่ไหม ไม่ได้คุยได้คุยได้อะไร พี่เปิดให้ คนใช่ไหม กี่คน30นะโอเค30 30มากี่คนอ่ะ เอาไปห้องก่อน ไปดู เดี๋ยว มานี่แหละ
โอเคเอาคนได้หรอครับเอาคน เอาคนไปเดี๋ยว
เอาไปซ่อมดีกว่า
เรียบร้อยครับเที่ยวนี้ขนมากับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กอัดกันมา33คนหลบหนีเข้าเมืองล้วนๆครับ ชาย 21 หญิง 12 ยัดกันมาแทบจะได้กลายเป็นผัวเป็นเมียกันในรถแล้วครับ คือถ้าเป็นคนธรรมดาธรรมดายัดกันมาแบบนี้นะว่าขาดใจตายตั้งแต่โลแรกแล้วครับ แล้วก็พาไปสอบสวนที่สภ.รัตภูมิ คนขับชื่อวิเศษศักดิ์อายุ 56 ปี อยู่ที่สมุทรสาครครับ ส่วนชาวเมียนมาก็ไม่มีหนังสือเดินทางนะครับ แยกเป็น 2 กลุ่มมากันคนละพวก กลุ่มหนึ่งผูกเชือกสีแดงที่ข้อมือ 15 คน และกลุ่มที่ไม่มีเชือกผูก 18 คนครับ เข้ามาทางชายแดนกาญจนบุรีเข้ามา 3 วันแล้ว เมื่อวานนี้ช่วงค่ำรถคันนี้ไปรับมาจากบ้านเช่าที่จังหวัดสมุทรสาคร แล้วก็จะพามาส่งที่สวนยางในพื้นที่ตำบลคลองแงะอำเภอสะเดาจังหวัดสงขลา แล้วก็จะมีคนมารับช่วงต่อพาเข้ามาเลยนะครับ จ่ายค่าเดินทางคนละ 5 ล้านจาดหรือราว 80,000 บาท จ่ายแล้วครึ่งหนึ่งอีกครึ่งหนึ่งจ่ายเมื่อถึงมาเลครับ ส่วนนายวิเศษศักดิ์ซึ่งเป็นชาวสมุทรสาครคนนี้นะครับก็บอกว่าได้ค่าขนหัวละ 500 ครับ คนพม่าติดต่อมาก็ตามสูตรเดิมครับ ถ้าจับได้ครั้งแรกก็บอกว่าผมเพิ่งขนเป็นครั้งแรกไม่เป็นไรครับ ยังไงครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายของพี่คนนี้แล้ว ซึ่งเป็นชาวสมุทรสาคร แต่ว่านับจากวันนี้นะครับน่าจะได้มาอยู่สงขลาแถวแถวสวนตูนอีกหลายปีแน่ครับ ส่วนแรงงานเถื่อนชาวเมียนมากลุ่มนี้นะครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นคดีความก็จะผลักดันกลับประเทศครับ กลับไปตั้งหลักใหม่บ้านใครบ้านมัน รอบนี้ไม่ผ่านถ้าอยากจะมาอีกก็มาให้ถูกต้อง แต่ถ้าไม่หลาบอยากจะมาแบบนี้อีกมาพักที่จังหวัดสมุทรสาคร มันก็น่าจะมาจบที่สงขลาเหมือนเดิมครับ